ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ในเกมของ Roblox นะใน map ที่มีชื่อว่า Sword and Dungeon นะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่บอกเลยว่า map นี้เป็น map ของคนไทยนะฮะก็มาดูว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับผม DZeed-Shop ร้านขายตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ในราคาถูกเริ่มต้นเพียง เก้า บาทเท่านั้น มีกล่องสุ่ม Engineer งบเพียง สี่สิบเก้า บาทบอกเลยว่าราคานี้ถูกมากๆ มีบริการกด game pass ขายเพชรในราคาถูก และทางเพจมีเครดิตแจกฟรีสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย อัปเดตแรกนะที่พี่เข้าไปดูใน Discord นะครับผม ก็ถ้าใครอยากเข้า Discord ก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะเหมือนว่าจะมีบอสตัวใหม่เข้ามาตัวนี้นะครับนี่ นี่คือแบบไอ้นี่ไม่ใช่บอสนะ คือแบบลูกกระจอกอยู่อ่า เห็นว่าแอดมินเนี่ยปั้นโมเดลได้สวยมากนะ นี่เป็นไง นี่คือบอสเนี่ยนี่ดูสิบอสโคตรสวยอ่ะ
Oh my god! Wow!
อืมบอสสวยมากดูดิบอสสวยบอสเท่มากโคตรเฟี้ยวอ่ะ ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้เป็น dungeon สามอ่ะนี่ dungeon สามจริงด้วยต่อไปนะฮะครับพี่ครับแล้วหลอดเนี้ยมีมีอะไร ก็คือหลอดเนี้ยเมื่อเราตีเขาจะมี stat ให้ skill กด E นะเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงเป็นเอฟเฟกต์ skill ประมาณนั้นเอฟเฟกต์ดาบอ่าของดาบนั่นเองจะแตกต่างกันไปนะครับผมอ่าแล้วก็เหมือนว่าจะปรับแต่งด้านของอ่าเขาเรียกว่า dungeon ที่สี่เนาะจากนกเพนกวินโง่เนี่ยแต่สมัยก่อนนะเออถ้าใครดูคลิปเนี้ยเออจะรู้เป็นเพนกวินแบบมีแบบเขาเรียกมีขนอะไรนะอุ้ยเท่มากแล้วก็มีบอสเป็นหมีนะฮะอ่านี่อุ้ยหมีเท่ว่ะเอ้ยหมีเฟี้ยวอยู่โอเครู้สึกว่าตอนนี้น่าจะมีแล้วนะแล้วก็อัปเดตต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้างอ๋อเพิ่ม skill ดาบเข้ามาพวกอันนี้โอเคแต่ก่อนดาบพวกนี้ไม่มี skill นะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะตัวอย่างโอ้ตัวอย่างในปาร์ตี้โอ้ปาร์ตี้รู้ว่าใครออนไลน์ไม่ออนไลน์ใช่ไหมโอ้อันนี้เดานะว้าวอันนี้จากดูจากคร่าวๆอันนี้คืออะไรเนี่ยมีธงด้วยนะฮะเป็นรัศมีเหรอไม่แน่ใจคืออะไรนะอืมเป็น พี วี พี เหรออืมไม่แน่ไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไปตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างอัปเดตใหม่ดูจากคร่าวๆเนี่ยหน้าต่างโมดูลเกมก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเนาะอืมรู้สึกมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยเออแล้วก็มีอันนี้ขึ้นมาด้วยนะฮะนี่อันนี้จะมีแบบเขาเรียกว่าระบบเลยนะมี พี วี พี ด้วยแล้วเราคลิกใส่แบบ player คนอื่นเนาะจะมีตัวเลือกให้หลายฟังก์ชันประมาณนั้นนะครับผมก็ตอนนี้พี่เล่นอยู่คนเดียวไงเลยแสดงให้ดูอะไรไม่ได้นะ stat ก็เหมือนเดิมโอ้ยอย่าอย่า <laughs> มีตังค์อ่าไหน shop มีอะไรไหม shop ยังไม่มีหรอโอเค shop ยังไม่มีนะฮะอ่าตั้งค่าจะว่ามีอ่ามีเยอะด้วยว้าวทำไมพี่รู้สึกว่าทำเราจะหน่วงหน่วง lag หรือเปล่าวะน่าจะคิดไปเองความแรงอะไรจะหน่วงจะ lag ได้ไงใช่ไหมเออไหนดูซิของติดตัวของพี่ก็มีประมาณนะเดี๋ยวดูซิว่าจำได้ว่าจะมีดาบบางดาบอะเช่นดาบพวกเนี้ยจะมี skill นะอ่าเดี๋ยวตรงไหนวะจะมี monster จำก่อนจะมีไอ้พวก slime โง่ๆตัวหนึ่งนะเป็นตัวตัวทดสอบ damage นะอยู่ฝั่งนี้โอเค ไหนดูซิมี skill ดาบหรือเปล่าไอ้ดาบนี่เห็นว่ามีแล้วนะลองลองลองนี่เห็นไหมมีมี stat ตรงนี้แล้วว้าวหรือมันมีแล้ววะจำไม่ได้น่าจะเพิ่งมีอี เฮ้ยเฮ้ยมีแล้วอุ้ยอุกกาบาตเช็ดเคโคตรเท่อันนี้มีแล้วใช่ไหม อันเอ้ยเดี๋ยวรู้สึกทำไมมันตีแล้วพี่หน่วงหน่วงวะ คิดน่าจะเป็นเซิร์ฟมั้งอ่ะอีเลยเฮ้ยเช็ดโอ้โห โอ้ เคสวยว่ะเอ้ยดาบน้ำแข็งอะมียัง แต่ว่าดาบน้ำแข็งยังไม่มีจำได้รอบก่อนอะบอกว่าเออมันไม่ออกเพราะว่ามันยังไม่มีไงเออเฮ้ยมีแล้วว่ะอี ไอ้โอ้ยไปการปั่นเฮ้ยลอยด้วยอะไรอะ แล้วก็ตกลงมาโอ้โห
Oh my god! Wow!
เอ้ยแต่ก็ยังไม่ smooth เนาะเดี๋ยวรอทำให้ smooth กว่านี้แล้วเดี๋ยวไอ้ดาบนี่ล่ะม่วงม่วงอะดาบสีม่วงไม่รู้ว่าดาบอะไรเหมือนกันนะลองลองลองยังไงวะพี่ครับมันขึ้นมายังไงมันแล้วแต่ดวงอะ <laughs> แล้วแต่ดวงตีไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาโอ้ยหัวใจว่ะ ปิ้ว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 โอ้ยหัวใจว่ะ ยีดเห็นคอกไหมเนี่ย <laughs> มีดาบอะไรต้องทดลองบ้างวะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง ดาบอะไรยังไม่ลองดาบนี้ลองแล้วลองแล้วดาบนี้ยังไม่ลองดาบนี้ก็ยังไม่ลองพวกนี้น่าจะลองหมดแล้วนะไอ้พวกดาบเริ่มต้นก็ เอาเลยวะเอ้ยมีดาบไม่แข็งสองอันเหรอ ไอซอสกับ กับไอเนี้ยดาบบอสอันนี้ไม่รู้คือดาบเลยนะอันนี้เพิ่งเคยเห็น ลอง น่าจะเป็นดาบให้ซื้อนี่แหละความรู้สึกเราก็ดาบไม้ด้วยเดี๋ยวดาบนี้ออกก่อน ลองมาดูกันว่าพวกมันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ skill อะไรสวยๆหรือเปล่าอันเนี้ย น่าจะสวยมั้ง ดาบมันสีเฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ยทำไมรอบนี้มันขึ้นยากจังวะอี เฮ้ย อุ้ยน่าจะเป็นดาบบอสแรกได้ไงอุ้ยเสกบอสมาทับโอ้ติด stun ด้วย ดาบนี่ล่ะ คงไม่เป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมใช่ไหม เฮ้ย เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ มันมียาแบบเพิ่มตี critical hit ตลอดเวลาไหม <laughs> เออว่ะ นี่ไงมาละโอเคเป็นการฟันแล้วดาบ ดาบนี่ล่ะ มา เฮ้ยเป็นพายุอู้เดี๋ยวแล้วดาบอันนี้ทำไมไม่ขึ้นวะทำไมไม่ขึ้นในหน้าต่างอ่ะ อันนี้ดาบไม้เริ่มต้นเวลศูนย์เลยนะเนี่ย โอเคดูซิมันจะมีท่าอะไรหรือเปล่าแต่มันก็น่าจะมีแหละอาจจะไม่แรงมาก มีไหมมีเออถ้าฟันธรรมดาโอเค เกรดละรู้สึกว่าของอะไรจะเพิ่มมาใหม่ก็น่าจะไม่มีเนาะอันนี้ถ้าจะเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเคนะฮะบอกเลยว่าถ้าข้อมูลตกหล่นอะไรขออภัยท่านมาที่นี้ด้วยนะครับผมอ่าพี่ก็มารีวิวสดแบบ real time เลยรู้สึกอันนี้ดาบที่ซื้อก็โอเคอันนี้ไงอันนี้เป็นดาบซื้อจริงด้วยมี damage ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ โอ้ก็ดีดี อันนี้น่าจะเป็นดาบบอสดาบบอสจะมีอยู่สี่ตัวบอสเวลห้าเวลสิบเวลยี่สิบเวลสามสิบโอเค อันนี้จะเป็น armor ยังไม่มีใช่ไหมอย่างนี้เสียดายถ้ามีเกราะนะเท่เลยจริง เสียดายขาดแค่เกาะก็ที่เหลือก็อันนี้อะไรอะ drop drop test บอสสี่เขาเรียกว่า อ๋อ ของ drop จากบอส อ๋อ โอเค นี่คือของ drop บอสเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ drop จาก monster ใช่ไหม test mon โอเค mon หนึ่งสองสามโอเค แล้วคาใจของพี่อีกเรื่องนึงคือเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันมีปีกด้วยนะ ทำยังวะ น่าจะยังไม่ทำแหละในอัปเดตยังไม่ขึ้นนะฮะบอกเลยว่าเฮ้ย มี stamina ด้วยวะ แต่ก่อนตอนแรกไม่มี หรือมีวะ จำไม่ได้ เออ ไม่รู้นับเป็นอัปเดตใหม่หรือเปล่า มีปีกยัง <laughs> อยากได้ปีกมากเลยอ่ะ เออ เราไม่ต้องมาวิ่งอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ไปดูบอสกันดีกว่า อยากเห็นหน้าตาบอสกันละ บอกเลยว่าน้องน่าจะจำบอสได้อยู่แล้วแหละ เออ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนาะ ก็จิ้งจอกเห็นไปแล้ว ต้องดูบอสไปยี่สิบบอสไปสามห้าเร็วๆนี้นะฮะ เขาบอกรอหน่อยแล้วกันนะครับผม เออสำหรับใครบอกว่า พี่ครับแล้วเกมเปิดตอนไหน ปีนี้แหละ เออ รอสักปีนี้ปีนี้แหละน่าจะปี นี่เยสนี้โอ้ย raptor สวยว่ะ เออ ชอบความเป็นเกล็ด อันนี้ เกล็ดมันเหมือนอะไรวะเขาเรียกว่าคริสตัลมากกว่ามากกว่าเกล็ดนะ แต่มันเฟี้ยวนะชอบเฮ้ย มีท่าด้วยว่ะ เชดเฮ้ยเปลี่ยน skill บอสบอสตีเหรอเข้าไหมเนี่ยดูซิบอสจ๋าบอสตัวใหญ่มาก ว้าว oh my god ปีศาจชัดๆ น่าจะมีธนูด้วยเนาะสวัสดีจ้ามอสบอสโชว์ skill หน่อยโอ้โหเลือดเก้าพันเลยเหรอ เราตีเข้าทีละสองร้อยโอ้ได้อยู่ ถ้าฆ่าฆ่าได้ฆ่าได้ ไม่ใช่ปัญหาของเรานะตอนนี้ ไหนดู skill ดิ โอ้ สามารถเสกดาวตกได้นะครับผมโอ้ มีอะไรอีก ถ้าโจมตีแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังช้าอยู่ไม่สมมติเพราะตัวนี้ก็น่าจะยังไม่โหดมากหรอก ถ้าใครเวลสูงมาตีเนาะ พี่เวลเท่าไหร่วะ เวลห้าสิบอะเออ ไปตีที่ไม่เข้า ไปเจอท่าปั่นไปโอ้ย ชิวอ่ะ ชิวจัด เฮ้ยมึงแต่แค่นี้ยังเหรอเอ้ยท่าท่าโยนหิน อ๋อ มันโยนหินขั้นบนแล้วก็เป็นอุกกาบาตตกลงมา อ๋อ มีท่าขวัดกับท่าอุกกาบาตเหรอ มีท่าอื่นอีกไหมกับท่าทุบดินอ่ะ เออ มีอีกไหม จิ้งจอกจะเก่งกว่าเลยนะจิ้งจอกมันยังเก่งกว่านี้อีกนะ ถ้าพายุทะเลทรายโคตรแรง หรือเราไม่โดนท่าอุกกาบาตมาลงอุ้ยอุกกาบาตแรงแรงอยู่แรงอยู่ มันน่าจะเหมาะกับการตีหมู่มากกว่าตอนเนี้ย เออ ไม่แค่นี้เองเหรอบอส บอส <laughs> จิ้งจอกเก่งกว่านี้อีกนะ เฮ้ย อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะอุกกาบาตตกมาดิ มันก็มันก็แรงอ่ะ แต่จิ้งจอกสุดจิ้งจอกจะโหดกว่า จิ้งจอกจะโหดกว่าปะ โอเค รีบปิดฉากเลยแล้วกัน ตายไปซะ แตก อ่า ของดอกเขามีอะไรบ้างไหนดูซิ ไม่มีการ์ดอะไรด้วยเว้ย ปึ๊บมาเดี๋ยวดูหน่อยได้อะไรมา น่าจะได้พวกคริสตัลพวกเนี้ยเอาไปแลกปะเออจำไม่ผิด อ่ะต่อไปก็เอาเกิดเร็วจังวะโอเคนะใครจัดการอ่าบอสได้ก็จะขึ้นตรงนี้เนาะอันนี้เป็น test test แบบเขาเรียกว่ายังเป็น test อยู่บอสน่าจะตีแรงกว่านี้ในอนาคตไม่รู้อ่ะต้องลองดูก่อนนะฮะ ก็ ไปดูบอสตัวต่อไปก็ ขี้เกียจเดินอะ warp กลับเลยแล้วกัน โอเคเรามาดูบอสตัวต่อไปกันบ้างแล้วกันนะฮะอ่าเป็นบอสน้ำแข็งเนาะโอเคไหนดูซิ เพนกวินเสร็จหรือยังโอ้ยเพนกวินเสร็จแล้วเดินดุกดิกดุกดิกโอ้ยน่ารักว่ะ เพนกวินน่ารักไหนดูซิ เฮ้ยตีแล้วมีขนขยับด้วยนะเว้ยรู้สึกสมจริงขึ้นก็สมจริงขึ้นนะเนี่ยว้าวเฮ้ยมันน่ารักจังวะท่าพี่ <laughs> ท่าพี่ก็น่ารักเลยเฮ้ยนึกว่าพี่สายไอ้ตัวตัวใหญ่กว่านี้ตัวตัวเล็กกว่าที่คิดไว้ น่าจะตัวเท่าเราสิเออเออน่ารักน่ารักอยู่แล้วบอสน่าจะอยู่ข้างในนี้ละมั้ง อ่าเราไปดูบอสกันหน่อยแล้วกันนะบอสจะเป็นยังไงเนาะ ก็สามารถกด continue ค้างด้วยได้นะเนี่ยสามารถบอกระยะไม่แน่ใจว่าบอกอะไรได้นะน่าจะบอกว่า ไม่รู้ใช้ skill หรืออะไรได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่าเห็นว่ามันมีแล้วกันไหนดูบอสซิบอสจะเก่งแค่ไหน โอ้โอ้ได้น้ำ หายใจก่อนเออ โอ้ยบอสเสร็จแล้วว่ะ เยเคเท่าไหร่หมื่นห้าเลยเหรอ วันนี้จะจับบอสหมี บอสหมีเว้ยบอสหมีตีแรงมาก เออก็ไม่แปลกหรอกมันเวลเยอะกว่าไอ้ตัวนู้นห้าเวลป่ะไม่แน่ใจจำไม่ได้หรือสิบเวลเนี่ยแหละ ปั่นไปโอ้โหโอ้ยเชี่ยตายตาย เชี่ยไม่มีก่อนอีกคือตายเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยชิบหายอ้า potion หมด
Oh, hell no!
ชิบหาย potion มันน้อยเกินได้เห็น skill ว่าโชว์ skill หน่อยหมีมีแต่ท่าตบบอตบแรงแล้วเนี่ยโอ้ยตายกูตายไปก่อนเออ ไม่บอสหมีรอบนี้แก้มือหน่อยตอนนี้เอามาสี่ร้อยขวดอ่ะมาดิ
Wow.
ใครจะตายกันแน่มาเลือดมันจะรีไหมวะไม่แน่ใจว่าเลือดรีได้หรือเปล่าโอ้โหขนาดตีแบบบวกสิบนะดาบเนี่ย <laughs> ถ้าโดนตีโคตรแรงเลยถ้าเรา up stat ได้นะ อันนี้คือมีแต่เลเวลขึ้นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันตีค้างวะอย่าเพิ่ง bug สิเฮ้ย ไปแล้วจ้าผมขอโทษครับพี่ชายอย่ากวนผมเลย โอเคเราถึงเวลาบอสหมีกันแล้วมาซิดูที่ดาบน้ำแข็งแล้วเนี่ยจะสู้ได้สักเท่าไหร่ แกถ้าใครโอ้โหเลือดเต็มซะละ แก บังอาจบังอาจยิ่งนักบังอาจยิ่งนักบังอาจบังอาจบังอาจ critical ขึ้นหน่อยเออขึ้นอีกสองทีอีกสองทีอีกทีเดียว อีกทีเดียวโอ้ยโอ้ไม่ขึ้นเลยขึ้นแล้วเออปั่นไปโอ้เชี่ยเชี่ย เชี่ย เชี่ยเลขไหนวะเชี่ยแป๊บนึงหาเลขไม่เจอ โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นนะ ใจเย็น โอ้ย โอเคเต็มแล้ว มา เลขสี่จำไว้เลขสี่โอ้โคตรลวน โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอ๋ออ๋อถ้าเกิดขึ้นหรอคือต้องเติม เติม เฮ้ยเฮ้ยมันคำราม เฮ้ยมันคำราม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรเกิดขึ้นภาพมันสั่น มันสั่น ตายซะอุ้ยชิบหายลืมลืมลืมโอ้ลืมเติม
No! God, please, no! No! No!
กูลืมเติมไม่ โอเคนะสำหรับการรีวิวคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ถือว่าก็เล่นมาก็สนุกนะมันมันเออขนาดเล่นแบบโกงนะเนี่ยแบบตีของบวกสิบไปสู้ยังแพ้เลยแป๊บนึงนะมันมีอะไรปะคริสตัลที่แบบสามารถช่วยชีวิตได้ไม่มีแอมมินไม่มีแจกให้หรอวะ ไม่นะ ไม่ก็สำหรับใครที่ต้องการที่รอเล่นนะก็กดไลค์คลิปนี้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมก็เอ้ยมันมีอะไรอัปเดตปะตรงนี้ไม่โอ้ยเอ้ยมีอาหารโอ้ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคโอเคครับบ๊ายบายกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ บ๊ายบาย